ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่างที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าการสร้างเครือข่ายฉบับคนยากไร้หรือชาวบ้านอย่างพวกเรา จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีหรือมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้ดรฮะเมื่อสักครู่เราจะพูดถึงเรื่องเครือข่ายของคนรวยๆทั้งสิ้นเทคโนโลยีไฮเทคอะไรแล้วแต่นะอย่างชาวบ้านชาวช่องอย่างทั่วๆไป
ครับ ครับ
70% ของคนประเทศนี้นี่ไม่มีโอกาสที่ไปสร้างเครือข่ายแบบนั้นได้เลยเนี่ย มีไหมที่มีช่องว่างที่คนพวกนั้นเนี่ยเดินเข้าไปสู่วิถีชีวิตของความร่ำรวยสไตล์แบบนั้นนะครับ
มันก็มีนะถ้าคนเข้าใจแล้วก็
ครับ เออ
รู้ว่าไอ้รูปแบบที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและหาให้เจอ
อืม
หลายอย่างเนี่ย มันมีโอกาสเยอะแยะมากมายเต็มไปด้วยโอกาสต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่โอกาสนี้มันสำหรับใครล่ะเอายกตัวอย่างเช่น
อ่า
มีตลาดหุ้นที่เขาพูดกันว่า คนจนก็ซื้อหวยคนรวยก็ซื้อหุ้น
ครับ
แล้วคนจนมีกี่เปอร์เซ็นต์คนรวยมีกี่เปอร์เซ็นต์
ก็คนจนมันเยอะอ่ะอ่า
เอาง่ายๆเลยว่า64ล้านคนในประเทศนี้คือภาคเกษตรแล้วคุณกายคิดว่าเกษตรรวยไหม
ครับ ก็ไม่รวยอ่ะ
ก็ไม่รวย
อ่า
ยกเว้นถ้าเกษตรกรที่ปลูกยางทางภาคใต้นะสักปี2ปีที่ผ่านมาก็รวยอื้อซ่า
เออ
เพราะว่ายางขึ้นไปถึง
แพง เกือบ
รวมๆเกือบ200 บาทต่อกิโล
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ตกมา100ต้นๆ
ใช่
ก็จนจะรวยน้อยลงไปหน่อย
จน <laughs> เจอน้ำท่วมอีกอ่า
ก็ยังรวยอยู่ สวนยางนะสำหรับภาคใต้นะ
ครับ
ก็เจออุปสรรคบ้างบางครั้งมันก็เป็น ก็เรียกมันเป็น circumstance ตามวิกฤตตามสถานการณ์ไป
ครับ
ก็คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็ต้องปรับปรุงปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราต้องพัฒนาแล้วก็ปรับตัวเองให้เข้าสถานการณ์นี้ถ้าเกิดคนจนมากกว่าเนี่ย นะล่าสุดก็มีตัวเลขออกมาแล้วว่า64 ล้านคนเนี่ยก็เป็นภาคเกษตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเอาวัดกันง่ายๆว่ารายได้จริงๆเนี่ย กระจายหรือกระจุกนะ
อืม
ผมไปดูตัวเลขนะครับ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย คิดเป็นมูลค่าการสร้างรายได้รวมกันทุกบริษัทแล้วเนี่ย
ครับ
เรียกว่า 55% ถึง 60% เนี่ยมาจากตลาดหลักทรัพย์ละ
อืม
แสดงว่ารายได้จริงๆเนี่ย มันกระจุกตัวในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยไม่กี่ร้อยบริษัท
อืม
คือเรียกว่าเหลือ 40% หรือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ก็มาแบ่งกันสำหรับคนทั่วไปเห็นภาพไหมฮะ
อ่า
และใน64ล้านคนคือ ไม่ 43 ล้านคนขออภัยตัวเลขผิด
ฮะ
67 ล้านคนของประเทศไทยเนี่ยใน44 43 ล้านคนเนี่ย
43 ประมาณ70%อ่ะ
60% 60% เนี่ยนะผม 64 65% เป็นภาคเกษตร
ครับ อ่า ครับ
นะครับก็60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ43 ล้านคนเนี่ยเป็นภาคเกษตรและ 43 ล้านคนเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยก็
ครับ
รายได้ไม่เยอะ
อืม
เมื่อเทียบกับรายได้คนรวยก็ถือว่าเอาไว้ว่ารายได้ 70-80% เนี่ย ไปแบ่งสำหรับคนไม่กี่คน
ฮะ
แต่ว่ารายได้เหลือสัก 20-10% เนี่ย หรือ 10% ก็ว่าได้นะกระจายอยู่ในภาคเกษตรทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
GDP ที่ผ่านมาของแต่ละปีเนี่ย รายได้ 17% มาจากภาคเกษตร
ครับ
ก็แสดงว่าภาคเกษตรเนี่ยแบ่งเงินแค่17 บาทเองถ้าบอกจาก100 บาทของคนทั้งประเทศที่มีรายได้
อืม อืมอืม
ถ้าเห็นภาพอย่างนี้ก็แสดงว่าคนที่มีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนเข้าถึงเทคโนโลยีเข้าถึงความสามารถการแข่งขันเนี่ยมันน้อยมาก
ครับ
เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่า ให้เห็นภาพง่ายๆว่าคนรวยเล่นหุ้น
หุ้น
คนจนเล่นหวยไป รัฐบาลก็ปั๊มหวยออกมาขายทุกงวด
เออ
นะฮะแล้วก็
50 กว่าล้านฉบับวันนี้
<laughs> นะฮะ
ฮะ
ก็ใกล้ๆก็ใกล้ๆประชากรแล้ว นะ
<laughs> ไม่รวมใต้ดินดิฮะ
นะก็ไอ้นอกระบบไม่รู้เท่าไหร่นะ
อ่า ไม่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนน่ะน้อยแล้วก็คนก็จนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเข้าถึงแหล่งโอกาสในการสร้างรายได้น้อยเพราะฉะนั้นโอกาสในแง่ของที่จะได้ประโยชน์ในการทำธุรกิจเนี่ยผมก็ยังยืนว่ามีคนถามผมว่า ทำไมถึงมาสร้างบริษัทขายตรง
อืม
หลายเรื่องนี้หลายเรื่องนี้คุณกายอาจจะไม่เคยถามผมนะ
ครับครับ
แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับผมว่าอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นความตั้งใจของผมเลยนะครับก็คืออาชีพขายตรงเนี่ยแล้วก็เป็น concept เนี่ยผมทำวิจัยเรื่องขายตรงมานะครับสำหรับดร.ที่
อืม
AIT เนี่ย
อ่า
บทวิจัยที่ผมค้นพบก็คือว่าโอกาส ในแง่ของคนที่ไม่ได้รวยเนี่ยและในโดยเฉพาะอุตสาหกรรมขายตรงเนี่ย
คือขายตรง
ระหว่างคนสำเร็จกับไม่สำเร็จต่างกันยังไง
อ่า ขายตรงในรูปแบบเครือข่ายนะอย่างของด็อกเตอร์เนี่ยฮะฮะ
และสำเร็จกับไม่สำเร็จต่างกันยังไง
ครับ
ความตั้งใจผมคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เปลี่ยน คนในสังคมนี้ให้มีโอกาส
อืม
แล้วก็เดิมทีเข้ามาทำธุรกิจขายตรงเนี่ยคนก็บอกว่าเอ๊ะ มันดีจริงหรือเปล่ามันเฟกไหมมันหลอกลวงไหมมัน cheating คือหลอกลวงหรือเปล่า
ฮะ
ผมก็พยายามในเมื่อเราอยู่ตรงนี้เราต้องทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ครับ
ผมจึงพัฒนารูปแบบธุรกิจขายตรงของผมเนี่ยให้เป็นขายตรงสะดวกซื้อ
อืม
และก็พยายามสนองความต้องการของผู้คนให้ได้ว่าทำยังไงถึงจะเป็นโอกาสของเขาในการสู่ความร่ำรวย
ครับ
ผมจึงได้คิด solution ใหม่ว่า มันต้องเติมเต็มไม่ว่าใครอยากจะเข้ามาทำอะไรไม่ว่าจะเอาของมาขายเอาของไปขายเปิดร้านซื้อแฟรนไชส์ไปขยายเครือข่ายธุรกิจชวนคนมาซื้อเอาสินค้าบริโภคคือต้องได้หมดทำได้หมดเพราะมันคือการให้โอกาสสำหรับผู้คนที่อยากจะใช้โอกาสในแง่ของระบบและบริษัทให้เกิดประโยชน์กับเขา
ฮะ
ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าโอกาสเต็มไปด้วยโอกาสนี้ก็ต้องสร้างเครื่องมือถูกไหมฮะ
อืม
พอเราสร้างเครื่องมือแล้วก็ค้นพบวิธีการโดยการไปทำวิจัยเนี่ยค้นพบว่าความสำเร็จของผู้คน ระหว่างความสำเร็จและไม่สำเร็จเขาทำกันยังไง ผมค้นพบครับคุณกายว่า
เป็นไงฮะ
ความสำเร็จในขายตรงเนี่ยนอกจากการ support ด้วยเครื่องมือที่ทำให้เป็นโอกาสสำหรับผู้คนเมื่อกี้ถามคำถามว่าแล้วโอกาสสำหรับคนจนจะมีโอกาสรวยไหม
การสร้างเครือข่ายเนี่ย
ผมได้ใช้เวลาในการทำวิจัยแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ใน10 ปีเนี่ย ค้นพบว่าจะทำยังไงให้ผู้คนสำเร็จและมีโอกาสตรงนั้น
ครับ
โอกาสที่ผมว่านี้ก็คือว่าถ้าวันนี้ท่านยังไม่มีอาชีพและยังไม่มีโอกาสในการทำอาชีพที่จะทำให้รวยได้จริงๆเนี่ย
อืม
ทำอาชีพเครือข่ายที่เป็นขายตรงที่มีความสมบูรณ์นะฮะท่านจะรวยได้เพราะว่า
ก็คือมาสร้างเริ่มมาสร้างเครือข่าย
มาสร้างเครือข่าย
อ่า
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ใช้ประโยชน์จากผู้คนใช้ศักยภาพและความสามารถของผู้คนแต่บริษัทนั้นต้องมีเครื่องมือ support ส่งเสริมที่ทำให้คนคนนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จ
ครับต้องเริ่มอ่า
ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันหาได้โดยการที่ว่า
ครับ
บริษัทมีเครื่องมือ ตัวเรามีความมุ่งมั่นและมีความสามารถในการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้นะครับแต่บริษัทเองต้องให้อะไรบ้าง
ครับ
ต้องมีสินค้าหลากหลายที่เป็นความต้องการต้องมีแผนการตลาดที่สามารถตอบโจทย์ได้ว่ามันต้อง infinity ในทางลึกทางกว้างแล้วก็สามารถ ไม่เป็นการบังคับจนเกินไปจนถึงขนาดทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ย ทำแล้วต้องยากลำบาก
อืม
ทำแล้วจนลงคือไม่ได้รวยนะ
ครับ
คือโอ้โหจะได้เงินนี่ต้องโอ้โหไปซื้อเยอะแยะอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องมาจากการบริโภคที่ไม่เกินความจำเป็น
อ่า
และข้อสำคัญเนี่ยนะครับ โดยเครื่องมือที่ส่งเสริมที่ทำให้เขาไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบฝึกอบรมเทคโนโลยีที่ไร้ขีดจำกัดที่ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา
ครับ
แล้วก็เรื่องของสาขาที่รองรับการทำงานทำให้ง่ายโดยที่เขาไม่ต้องไปลงทุนมีระบบฝึกอบรมมีห้องประชุมมีสถานที่กระจายสินค้าให้สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่ทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายแบบเครือข่ายนะจริงๆเนี่ยสำเร็จโดยง่ายและก็เร็วด้วยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราอยากบอกว่าถ้าวันนี้สังคมโลกจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่า
อีกหนึ่งอาชีพในแง่ของคำว่า network คืออาชีพเครือข่ายที่สามารถเอาทุกอย่าง จากการสร้าง network ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรานึกถึงคนรวยไปซื้อหวยไปซื้อหุ้น แล้วคนจนต้องซื้อหวยแต่วันนี้เรากำลังบอกว่าวันนี้คุณเป็นคนจนก็ซื้อหุ้นได้ แต่เป็นการซื้อหุ้นในมุมมองผมก็คือเป็นการลงทุนกับขายตรง
ครับ
ที่มันมีโอกาสรวยได้เหมือนกัน
อืม
เป็นการอีกรูปแบบหนึ่งถึงธุรกิจเครือข่ายเพราะมันเป็นการกระจายเป็นการเชื่อมโยงกันเป็นการแบ่งประโยชน์กัน เหมือนธุรกิจเครือข่ายอย่างที่เราพูดกันในตอนต้นรายการว่า
ก็คือไม่เหนือพวก Facebook พวก YouTube
ไม่ต่างกัน
แต่มันคนละรูปแบบ
มันเป็นคนละรูปแบบแต่สามารถทำให้ท่านรวยได้
เออ ค ครับ
นะเราไม่สามารถเป็นนายไมค์ซักเคอร์เบิร์กเราไม่สามารถเป็นสตีฟจ็อบส์เราไม่สามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายมือถือจะวีดีแท็กหรือว่า
อืม ครับ
ชินวัตรนะ
เออ
หรือว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
แต่เราเป็นเครือข่ายของเรา
เราเป็นเจ้าของเครือข่ายได้ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องไปตั้งเสาอากาศเหมือนเขา
เขาเองได้ อ่า ครับ
แต่ใช้คนเป็นเครื่องมือสื่อสารในการกระจายข่าวสารของเราการบอกต่อ
อ่า
ก็สามารถรวยแบบเป็นเจ้าของเครือข่ายได้นี่คือรูปแบบหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันคือหนึ่งอาชีพคำว่าอาชีพเครือข่ายที่เป็นเสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของเครือข่าย
ครับ
และเป็นเจ้าของเครือข่ายที่แบบมั่นคงด้วยเพราะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับเอางี้เดี๋ยวบางทีท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนิดนึงพอดูรายการนี้เสร็จปุ๊บอย่างจอยแอนคอยสมมติว่าผมเนี่ยนะดูแล้วสนใจอยากจะมาเริ่มสร้างเครือข่ายอย่างจอยแอนคอยเนี่ยผมต้องเริ่มยังไงฮะ
ครับ เริ่มยังไง
เริ่มต้นเลย
สมัครเข้าเป็นสมาชิกใช้เงินแค่
เริ่มยังไง อืม
450 บาท
ครับ
ได้สินค้าไป บริโภค
อ่า
ได้คู่มือธุรกิจไปเรียนรู้ไปเข้าอ่านให้เข้าใจว่าธุรกิจนี้ทำอย่างไงคอนเซปต์ของธุรกิจนี้เกิดขึ้นอย่างไรประสบความสำเร็จได้อย่างไรเอาตรงเนี้ย
จุดเริ่มต้น
ไปบอกต่อว่า
อ่า
มันดียังไง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆทำธุรกิจไป
บางทีอ่านแล้วมันไม่เข้าใจอย่างนี้
ก็เข้ามาเรียนรู้มีเราฝึกอบรม
มี คนสอนให้อีก
มีคนสอนให้ฟรีอีก
แบบต้นกล้าชีด้วยแค่15 วันแล้วก็เลิกกันไป
ไม่ใช่
ต่อเนื่องไหมในการสอนหลักสูตร
ต่อเนื่อง เรียนไปเรื่อยๆเรียน
ครับจนกว่าจะชำนาญเหรอ
จนกว่าชำนาญบางคนเข้ามาเรียน2
อืม
ปีบางคนเรียน1 ปี ก็ไปทำ
เรียนไปทำงานไป
เรียนไปฝึกไปที่นี่ฝึกไปได้เงินไป
อืม ครับ
ไม่ได้ฝึกแล้วไม่ได้เงินนะฝึกไปทำงานไป
<laughs> ครับ
เอาเป็นว่าการันตีว่าถ้าเอาจริงๆจังๆเนี่ย4 ปีสำหรับการเรียนมหาลัยที่นี่เนี่ย
อ่า
ไม่ได้จบนี่แค่มีงานทำนะจบแล้วรวยนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าจบแค่มีงานทำนะ
ครับ
จบแล้วรวยถ้าทำอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมการันตีได้
อืม ก็คือจอยคอยเนี่ยมีหลักสูตรในการสร้างอาชีพ
มีหลักสูตร 10 ปีมานี้ผมค้นพบว่านอกจากสร้างเครื่องมือแล้วผมรู้ว่าหลักสูตรที่ผมสามารถสอนให้ผู้คนสำเร็จได้ถ้าเขาเข้าใจและเรียนรู้และทำในสิ่งที่ผม บอกเขาและทำตามที่ผมบอกเนี่ย เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไป
ครับ
4 ปีเนี่ยยังไงก็รวย
อืม ครับ
ครับ
ถามนิดหนึ่งนะระหว่างคนที่มีเครือข่ายเป็นของตัวเองกับไม่มีเครือข่ายเป็นของตัวเองเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไง
อนาคตเนี่ยการเข้าถึงแหล่ง เครื่องมือที่เป็นความทันสมัยและก็เทคโนโลยีเนี่ยเราคงยากขึ้นสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส
อืม
แล้วก็แหล่งทุนที่ใช้มากขึ้นอย่างที่บอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ครับ
นะครับ ท่านจะเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสาขาน้อยก็สู้เขาไม่ได้เล็กไปก็สู้เขาไม่ได้ต้นทุนสูงก็สู้เขาไม่ได้
อ่า
แต่สำหรับธุรกิจเครือข่ายอย่างจอยคอยเนี่ย
ครับ
เราพัฒนาถึงขั้นว่ามีสินค้านับหมื่นรายการและจะยกเครื่องไปสู่คำว่า department store
อืม
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ ซึ่งวันนี้เริ่มทำแล้ว
เป็นเจ้าแรก
เป็นเจ้าแรก
ครับ
มีสินค้าขายในกลุ่มตั้งแต่อุปโภคบริโภคสุขภาพนะโดยเฉพาะสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าผมจะมีสินค้าดีๆนะครับจากต่างประเทศนะครับปีนี้แหละพูดผิดนะปี55เนี่ยหัวเราะดัง55เนี่ยนะ
ปีนี้แหละไม่ใช่ปีหน้า ปี 55 ครับ
ก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับแล้วก็มีอุปโภคบริโภคสินค้าสุขภาพสินค้าความงาม
ครับ
สินค้าเกษตรสินค้าประกัน
อ่า
นะครับล่าสุดเราก็ยังมีขนาดซื้อรถยนต์ยังมีคะแนนให้เลย ซื้อรถโตโยต้าซื้อรถ
เชฟ
เชฟโรเลตนะซื้อข้างนอกราคากับบริษัทเหมือนกัน
แต่มีคะแนนสะสม
แต่ซื้อที่บริษัทมีส่วนลดส่วนคืนมีคะแนนมีผลตอบแทนด้วย
ได้ประโยชน์อีก
เห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือการแปลงรายจ่ายจากที่เราต้องใช้จ่ายกลับมาเป็นรายรับงั้นวิธีคิดอย่างเนี้ย สิ่งที่เราคิดมาเนี่ยเราเชื่อได้ว่า จะเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันระหว่างผู้คนเครือข่ายร้านค้าเครือข่ายสินค้าและเครือข่ายเทคโนโลยีที่จะมาเชื่อมโยงกันที่ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์เข้าถึงแหล่งข้อมูลแล้วไปบอกต่อไปชวนคนไปทำให้ทุกคนเข้ามาด้วยแผนการตลาดก็จะทำให้คนที่เราชวนนี่แหละเป็นเครือข่ายของเรา
อืม ครับ
เหมือนเราปักเสาคนหนึ่งคนก็คือหนึ่งเสาอากาศทำให้เสาอากาศมีประสิทธิภาพในการขยายคือออกอากาศไปบอกคนต่อ
อืม ครับ
มันก็รวยได้เห็นไหมฮะนี่คือการเป็นเจ้าของเครือข่ายแบบรวยไร้ขีดจำกัดโดยที่ไม่ลงทุนเยอะมากมาย
เออ ครับ
นี่คือรูปแบบที่ผมสร้างขึ้นมานะ
ครับ
และทำไมผมจึงมีความเชื่อมั่นเพราะเป็นความตั้งใจครับที่อยากให้ทุกคนมีโอกาสร่ำรวย สู่ความสำเร็จโดยง่ายงั้นอย่างที่ผมพูดในสโลแกนผมพูดเสมอนะครับผมบอกว่า
อืม
สำหรับที่นี่แล้วก็เป็นโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงข้อสำคัญเนี่ยในยุคจากนี้ไปมันคือโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ
ครับ
ซึ่งสามารถตอบโจทย์ได้ว่าความร่ำรวยหาได้ที่ไหน หาได้ง่ายอย่างไร สำหรับจอยคอยเพราะว่ามันคือนโยบายรูปแบบแล้วก็สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เข้ามาร่วมและมาใช้ประโยชน์จากระบบที่นี่
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ยุคนี้สมัยนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีเครือข่ายขายตรงเป็นของตัวเองนะครับ